ที่รัก ที่รัก
แบงค์เอาไงดีอะ
เอาไงสิวะ
ที่รัก เปลี่ยนชุดเสร็จหรือยัง
แหวน ถอดแหวนมาก่อน เร็วสิ
แล้วจะเอาไงอะ
ไงดีวะ นู่นหลบทางโน้น หลบทางโน้นเร็ว จ๊ะเอ๋
ป๊อปมีเรื่องจะสารภาพค่ะ
วินาทีนี้ไม่มีอะไรสำคัญไปกว่า แต่งงานกันนะจ๊ะ
เซอร์ไพรส์ ยินดีด้วยนะจ๊ะ ฉันถ่ายคลิปพิเศษของพวกเธอเอาไว้ให้เรียบร้อยแล้ว
หวาน ผู้หญิงคนนั้นยืนมองเราตั้งนานแล้วอะแกรู้จักปะ
ไม่รู้จักอ่ะ ฉันนึกว่าแกรู้จักเขาซะอีก
นั่นเอฟเป็นเพื่อนสนิทแบงค์เองอ่ะงั้น แบงค์ไปทักเพื่อนก่อนนะ
อ้าว มาได้ยังไงอะ
อ๋อตอนแรกอ่ะพอดีจะให้บิ๊กมันมาเซอร์ไพรส์ให้แต่มันไม่ว่างก็เลยให้เอฟมาช่วยแทนอ่ะ
ขอบคุณมาก ๆ เลยนะที่มาช่วยเซอร์ไพรส์ เอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเย็นเนี้ย อยู่ปาร์ตี้ด้วยกันเลยเนาะ พอดีว่าฉันมีเรื่องจะเซอร์ไพรส์ด้วยอะ
อืม ได้สิ
งั้น เดี๋ยวป๊อปขอตัวเข้าห้องน้ำก่อนนะ เดี๋ยวแบงค์พาเอฟไปพักก่อนละกัน แล้วเดี๋ยวเจอกันที่สระว่ายน้ำ
ได้จ้ะ
ป๊อป เรื่องที่แกจะเซอร์ไพรส์อ่ะ แกคิดดีแล้วใช่ไหม
ก็ที่ฉันมาวาริสพูลวิลล่าหัวหินเนี่ยก็เพราะว่าฉันตัดสินใจดีแล้วแหละ
อืม ระหว่างรอเราทำอะไรกันดีอ่ะ
อืมทำอะไรดีอ่ะแกไปร้อนคาราโอเกะไหมไปว่ายน้ำก็ได้นะหรือว่าช่วยฉันเตรียมอาหาร นี่ไงหอยนางรมทรงเครื่องกำลังเตรียมเลยเอาปะ
อ่ะช่วยก็ได้เผื่อช่วยไปชิมไป
เอาโอเค
<laughs> อิ่มกันก่อนพอดี
โอเคอ่ะ
ไหนให้ฉันช่วยทำอะไรก่อน
คนอะไร น่าเบื่อชะมัด อยากจะเลิกเลิกทำให้มันจบจบสักที นี่ถ้าไม่ติดเรื่องเงินนะ
แล้วเมื่อไหร่ป๊อปจะโอนเงินให้แบงค์สักทีอะ เงินก็แค่หนึ่งล้านบาทเอง
แบงค์ก็หลอกให้มันไปหลอกญาติมันมาไง ถ้าเกิดได้เงินมานะ แบงค์เลิกกับมันแน่นอน
แบงค์
นี่ ป๊อปมาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ก็มาเมื่อกี้แหละ เออ ป๊อปมีอะไรจะเซอร์ไพรส์ด้วยนะ
ป๊อป
ให้เลยสิ
นี่ ถุงอะไรเหรอ
เงินไงที่แบงค์อยากได้อะ
เงิน หนึ่งล้านบาทเหรอ <laughs>
ทำไมแบงค์หัวเราะแบบนั้นน่ะ
แบงค์หัวเราะที่ป๊อปโง่ดิ ไหนๆแบงค์ได้เงินหนึ่งล้านบาทมาแล้วเนี่ย ป๊อป เราเลิกกันเถอะ
ทำไมอะแบงค์
แบงค์จะบอกอะไรให้นะ จริงๆแล้วเนี่ยแบงค์ก็แค่หลอกป๊อป แบงค์ไม่เคยรักป๊อปเลย ที่แบงค์ต้องการเนี่ย ก็แค่เงินเท่านั้นอะ พวกเธอหัวเราะอะไรกันอะ
ก็หัวเราะคนโง่เลยสิ
หมายความว่าไงอะ
พวกเราสามคนเนี่ยเป็นเพื่อนรักกันนะสิ แฟนของฉันน่ะชื่อแบงค์
ทำไมแฟนเราชื่อเดียวกันเลยอ่ะ
ฉันว่าชื่อเดียวกันอะไม่แปลกนะ แต่ถ้าหน้าเหมือนกันอะเฮ้ยตลกเลยนะ
งั้นเอามาโชว์เลยดีกว่าว่าแบงค์ของแกกับแบงค์ของฉันใครจะหล่อกว่ากัน
ได้
เฮ้ย นี่มันคนเดียวกันนี่
นี่เราโดนผู้ชายหลอกเลยเนี่ย
งั้น เรามาจัดการผู้ชายคนนี้กันดีกว่า
ผู้หญิงคนนั้นยืนมองเราตั้งนานแล้วอะแกรู้จักปะ
เอออ๋อ นั่นเอ็มเพื่อนแบงค์อ่ะ งั้นเดี๋ยวแบงค์ไปทักทายเพื่อนแป๊บนะ
แบงค์ มีแฟนแล้วทำไมไม่บอกไอ้ป่ะ แบบเนี้ยเราเลิกกันเถอะ
อย่าเลิกกับแบงค์เลยนะ ตอนเนี้ย แบงค์กำลังหลอกเอาเงินป๊อป เมื่อไหร่ก็ตามที่แบงค์หลอกเอาเงินป๊อปได้ แบงค์จะย้ายมาอยู่กับเอฟนะ แต่ว่า เราต้องทำตามแผนนะ
อืม ก็ได้
นี่ นี่พวกแกหลอกฉันหมดเลยเหรอ แล้ว แล้วเงินในถุงเนี่ยกระดาษเปล่า ยี่
แบงค์ ใจเย็นๆนะ อ่ะนี่นี่มาตรงนี้มาตรงนี้อืมมาตรงนี้นะ อยากได้เงินหนึ่งล้านใช่ไหม งั้นลงไปเก็บนะ เน่ ผู้หญิงเนี่ยไม่ได้โง่เสมอไปหรอกนะ
สาวๆจ๋าฉันว่าเราไปปาร์ตี้กันดีกว่าเนอะ
เล่นน้ำคนเดียวให้สนุกนะจ๊ะ บาย